สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Royale นะฮะ อ่ะก็หายกันไปนานเลยขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าช่องปลิวไป 7 วัน ไม่รู้ว่าเราผิดกฎข้อไหนของ YouTube ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่วันนี้จะมาพูดถึงระบบภายในเกมเบื้องต้นที่ควรรู้ก่อนเกมเปิดแล้วกันนะครับ อ่ะในเรื่องของตอนนี้ทางตัวเกมได้ประกาศออกมาแล้วนะครับ ว่าจะเปิดในวันพรุ่งนี้ หรือว่าวันที่ 31 ตอน 4 ทุ่มนั่นเองนะครับ ก็คือคืนวันเสาร์เนาะ ใครกำลังมีปัญหาการ AFK ฟาร์มใน Roblox แล้วค้างหลุดกลางคันไม่ว่าจะด้วยปัญหาเน็ตเน่าโทรศัพท์ไม่แรงเครื่องค้างบ้านไฟดับแบตหมด หรือแม่ไม่ให้เปิดทิ้งไว้แอป UgPhone ช่วยคุณได้ เพราะเป็นแอปที่เป็นระบบคลาวด์หรือเรียกให้เข้าใจง่ายคือแอปจำลองโทรศัพท์อีกเครื่องขึ้นมา แถมยังมีauto click ที่ไม่ทำให้หลุดจากการ AFK ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้น หรือสะสมแต้มแลกเวลาฟรีได้ โดยแพ็กเกจที่ผมแนะนำจะเป็น GVP ราคาแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงวันละ 2 บาท แต่จะให้ความลื่นไหลและความเสถียรมากขึ้น ถ้าใครสนใจอยากลองใช้งานสามารถโหลดผ่าน Google Play App Store หรือค้นหาเว็บ Official ใน Google และโหลดได้เลย อย่าลืมใส่โค้ด T Times เพื่อรับส่วนลด 20 บาทกันด้วยนะครับ ก่อนที่จะดูระบบเริ่มต้นของเกมนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ก็ดีนะครับ ไปเรามาดูกันว่าระบบภายในเกมเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ จริงๆมันก็ไม่ได้ต่างจาก Tower Defense ทั่วไปมากนัก แต่ว่ามันมีอะไรที่แตกต่างกันสักนิดนึงในเรื่องของระดับความยากแล้วก็mechanic เกมบางส่วนด้วยนั่นเองนะครับ เราจะเห็นด้าน UI นะครับ UI ตรงนี้จะมีทั้งหมด 2 ฝั่งก็คือเป็นของ Area Quest นะครับ แล้วก็จะเป็น Unit Summon Play Item Trading แล้วก็ Shop นั่นเอง ขอพูดถึง Shop ก่อนนะครับ ในเกมนี้ทำให้ทำระบบ gift มาให้เลย เออ พูดแล้วฟิวแล้วโทษทีนะครับ นี่เห็นไหมเราสามารถ gift ได้เลยนะครับ ใครที่มีงบก็จัดกันได้แบบหนำใจกันเลยนะอ่ะใครรวยๆหน่อยนะครับ ก็จัดกันเต็มที่ได้เลย นี่นะครับ มี gift ตั้งแต่patch แรกเลยนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวละครเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ จริงๆ ระบบตัวละครมันเยอะเหมือนกันนะ เออจริงๆอยากพูดท้ายๆนะครับแต่เอามาพูดก่อนแล้วกันนะครับสำหรับระบบตัวละครเนี่ยมันจะมีระบบธาตุด้วยนั่นเองนะครับ ในเกมนี้จะมีระบบธาตุแล้วก็เป็นตัวในส่วนของ Damage Dot แล้วก็จะเป็น CC นั่นเองนะครับตัวละครที่มี CC หรือว่า Crowd Control ไม่ว่าจะ Slow Stun หรือว่ายกลอยอ่ะอนาคตอาจจะมีนะครับ แล้วก็เป็นติด burn เนี่ยนี่อันนี้เรียกว่าเป็น Damage Dot แต่ว่า CC มันจะเป็นพวกอย่างที่บอกไปนะครับ Crowd Control คือ Stun Slow นะครับทำให้มอนมันเคลื่อนที่ช้าลงหรือว่ายืนนิ่งอยู่กับที่แหละเออเขาจะเรียกว่า CC นะครับเผื่อใครไม่รู้ มันจะมี damage แยกของมันด้วยนะครับ เป็นรูปอีกรูปนึง แต่ว่าต้องเข้าไปในเกมถึงจะเห็นนะ เนี่ย อย่างตัวสายฟ้าตัวนี้จะเป็นตัว sup นะครับ คาคาชิเป็นตัวที่สามารถตีให้มันติดชะงักได้นิดนึงนะครับ บางตัวละครมันจะเป็นตัวละครที่ตีติด stun แต่ว่า damage ไม่ค่อยมีนะครับ แต่บางตัวก็มีทั้ง CC ทั้ง damage เลยนะครับ แต่เดี๋ยวเราค่อยมาพูดลงลึกรายละเอียดตัวละครทีหลังกัน มาดูระบบคร่าวๆก่อนเนาะ แน่นอนนะครับว่าในระบบเกมเนี่ยถ้ามีตัวละครระดับตัวละครแล้วเนี่ยความสามารถมันก็จะต่างกันไปนะครับ ยิ่งเป็นตัวที่มีระดับสูงๆก็จะเก่งมากขึ้นนะครับตอนนี้เนี่ยทุกคนจะเห็นว่ามันจะมี Rare Epic Legend แล้วก็ Mythic นั่นเองนะครับแต่จริงๆจะมี Secret ด้วยแต่เป็น free range เนาะไม่รู้ว่าตอนนี้เปิดให้หาได้หรือยังนะครับแล้วก็ในเกมนี้มี shiny ด้วยนั่นเองนะครับตัว shiny น่าจะมี damage ไม่แน่ใจว่ามี damage ต่างจากตัวปกติไหมนะครับอันนี้ไม่ชัวร์จริงเพราะว่ายังไม่เคยได้นะครับ เอาพี่สุ่มเกลือเหมือนกันนะแต่ว่าเราพี่ดูวิธีฟาร์มแล้วนะครับจริงๆเนี่ยพี่เล่นมาทั้งวันเลยนะครับเรียกว่าหาข้อมูลหา เป็น information มาให้พวกเรานะครับแบบพวกข้อมูลบางส่วนที่AFK ยังไงฟาร์มเพชรยังไงหาของยังไงนะครับก็เลยไม่ได้ทำไม่ก็เลยทำให้ไม่ค่อยได้ up level ตัวเองเท่าไหร่นะครับตอนแรกว่าจะสอนฟาร์มเวลแต่ว่าเดี๋ยวสอนฟาร์มเพชรก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเราจะข้ามระบบเกมไปเนาะ มีระบบ summon นะครับ summon ในเกมนี้เหมือน map ปกติทั่วไปเลยมี boost luck นะครับกดเพชรเติมได้ใครมีตังก็จัดนะครับแล้วก็มี auto sell ตรงนี้นะครับอนาคตจะมีเป็น special banner ด้วยเดี๋ยวก็รอดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับระดับตัวละครจะมีตั้งแต่ rare จนถึง secret นั่นเองนะครับไม่มี common เนาะ secret ก็รอดูว่าไม่รู้ว่า <laughs> ใครได้บ้างหรือยังนะครับแต่ตอนนี้พี่ยังไม่เห็นว่ามีใครได้นะแต่เดี๋ยวเขาบอกว่าเหมือนจะเอาเข้าเกมมาแล้วนะครับเขาบอกมาอย่างนั้นเนาะนี่นะครับตัวละครที่เก่งที่สุดในเกมนะครับไม่มีนะครับมันเก่งต่างกันแล้วก็มีความสามารถที่ต่างกันนั่นเองนะครับบางตัวอาจจะเป็นสายปลดโล่นะครับในเกมนี้ mechanic มอนจะเหมือน Anime Adventure เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมอนเสกมอน heal มอน ตีสวนนะครับบอสมันตีสวนได้เรียกว่าเป็นบอสตีสวนแล้วกันมอนระเบิดด้วยนะครับมีมอนระเบิดด้วยที่ทำให้ตัว unit ของเราเนี่ยติด stun นั่นเองนะครับมีด้วยนะแล้วก็เป็นบอสตีสวนนะครับอันนี้จะเป็น mechanic ของเกมนะครับจริงๆมันพูดยากนิดนึงถ้าไม่ให้เห็นภาพนะครับแต่ว่าถ้าไปเห็นภาพมันนานเกินนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในก่อนข้างนอกก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูระบบ gameplay กันทีหลังเนาะ item นะครับ item จะมีตั้งแต่เป็นในส่วนของของ up level ของ EVO นะครับแล้วก็จะมีเป็น raid ticket ตัวนี้นะครับ raid ticket ตัวนี้จะสามารถซื้อได้ในราคา 2,000 โกในเกมนะครับเนาะแล้วก็ของ EVO พวกนี้จะเป็นส่วนประกอบในการ EVO ของตัวละครแต่ละตัวนี่ล็อบบี้ส่วนตัวพี่คิดว่าก็เป็นอะไรที่เป็นของตัวเองดีนะครับไม่ได้ก๊อปใครมาเนาะนี่นะครับเห็นปะ นี่อันนี้ก็จะเป็นของ EVO ที่ต้องใช้นะครับบางอันที่มันหาไม่ได้จากด่านปกติก็อาจจะต้องไปลง raid นั่นเองนะครับตัวเกมนี้ raid มาตั้งแต่ patch แรกเลยนั่นเองเนาะอ่ะจบกันที่ซ้ายมือไปแล้วนะครับส่วนมากมันจะเป็นที่ warp แล้วก็เปิดคลังตัวละครเปิดของอะไรพวกนี้นะครับเห็นปะแล้วก็เปิดพวกร้านค้าเนาะด้านขวามือจะเป็นที่ warp นั่นเองนะครับที่ warp ในนี้ก็จะมีอยู่3 4อันนะครับเป็น4อันถูกแล้วเป็นที่ใส่โค้ดนะครับนี่ใส่โค้ดตัวนี้เนาะเดี๋ยวโค้ดค่อยเดี๋ยวพี่ถ้าเขายังให้โค้ดตัวนั้นกับหลายๆคนอยู่เดี๋ยวพี่จะ ทิ้งโค้ดไว้ให้ละกันนะครับนี่มี EVO ด้วยนะอ่ะนี่นะครับมี warp มาให้ที่ EVO อย่างที่เราวิ่งไปเมื่อกี้และระบบที่สำคัญเลยในเกมนะครับแทบจะสำคัญหลักๆของเกมเลยคือระบบ trade นั่นเองนะครับ trade ที่ทุกคน ชอบกันนักกันหนานะครับ trait จะมีหลายหลาย trait มาก เรียกว่าหลาย trait มากแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันจะแยกเป็นแบบขั้นด้วยนะครับอ่ะตรงนี้เนี่ยเราจะดูได้ง่ายๆเลยนะครับ Assault ก็คือเป็นกล้าม3อ่ะถ้าเรียกเป็นแบบปกติคือกล้ามนั่นเองเนาะอ่ะแต่ละขั้นก็จะมีบอกรายละเอียดแล้วว่าบวก damage กี่เปอร์เซ็นต์นะครับบวกอะไรบ้างเนาะอย่าง AK นะครับ part Assault เนี่ยก็บวก damage 10%ในขั้น 3 เนาะแล้วก็เป็น Grace อีกน่าจะ Grace Gas ไม่รู้นะครับอ่านผิดขออภัยเนาะน่าจะเป็น Grace นะตัวนี้ บวกระยะ 10%นะครับในขั้น 3 นะ ถ้าเป็นขั้นแรกๆก็จะมีบอกนะครับ แล้วก็เป็น AG หรือเปล่านะครับ เออนี่นะครับ AG อยู่ที่ ลบ speed 7.5 นะครับ คือตีเร็วขึ้น 7.5%ถือว่าเยอะนะครับ เพราะว่าตัวละครในเกมนี้จากที่พี่ลองไปเล่นมามันตีช้าหลาย ๆ ตัวเลยที่ตีช้านะครับ ถ้ามีไอ้ตัวนี้ไปช่วยก็น่าจะดีกว่าเดิมเนาะนี่แล้วก็จะมีเป็น part ที่ดูดีขึ้นมากว่าปกตินะครับ เป็นขั้นม่วงเนาะที่ดีกว่าขั้นสีฟ้าพวกนี้นะครับ จะมีเป็น Archer เพิ่มระยะ 12.5%นะครับ มี Knight เพิ่ม damage อ่ะ Assassin ก็บวก speed นะครับ ก็คือตีเร็วขึ้นลบ speed สิ อันนี้คือทำให้เราตัวละครเราตีเร็วขึ้นเนาะ มีตัวฟาร์มเงินด้วยนะครับ เป็น Merchant ให้กับตัวฟาร์มเงินของเราเนาะ บวกเงินตั้ง 15%นี่เยอะเหมือนกันนะ Sniper บวกระยะถึง 22.5%เลยนะครับ บอกเลยว่าเยอะมากนะนี่นะครับ แล้วก็เป็น God Speed เนาะ ลบ speed 15%เยอะมากๆเหมือนกันนะครับ Jester บวก damage 20%ก็เยอะเหมือนกันเนาะ นี่แล้วก็มี part ลุงที่พี่อาจจะต้องอธิบายสักนิดนึงเผื่อใครยังไม่รู้นะครับ อาจจะอ่านตรงนี้แล้วงง บางอันพี่ก็งงเหมือนกันนะครับ อันนี้งงจริงๆนะบางอันอย่างเช่นไอตัว Arcade ตัวนี้ Arcane Arcade ตัวนี้นะครับบวกระยะ 5%ตีเร็วขึ้น 25%นะครับ แล้วก็ Unit is always type effective ตัวเนี้ยไม่แน่ใจว่าเฉพาะตัวละครที่ติด dot หรือเปล่า อันนี้ไม่ชัวร์จริงๆนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้เคยทดสอบ จริงๆเนี่ยต่อให้คำอธิบายมันตรงตามความสามารถมันก็จริงแต่สุดท้ายเราก็ต้องทดสอบอยู่ดีตรงนี้ พี่ขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดมากละกันเดี๋ยวมันจะงงนะครับ จะอันที่เอาแบบพูดอันที่บอกเข้าใจได้เนาะอ่ะต่อมาที่ Phoenix นะครับบวก damage 30%บวกระยะ 30%โอ้โหอันนี้คือดีมากนะ แล้วก็ลดตีเร็วขึ้นนี่นะครับ 5%นะ เพิ่มวง Circle AoE นะครับนี่เห็นปะเขาบอกว่า Circle AoE size นะครับอ่ะก็คือตัวไหนที่ตีเป็นวงกลมนะครับ ก็จะตีใหญ่ขึ้นด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่าพวก line AoE อ่ะ cone AoE เนี่ยจะใหญ่ขึ้นด้วยไหม แต่ว่าจริงๆไอ้พวกนั้นมันจะใหญ่ตามระยะเนาะส่วน Circle AoE ใน map ทั่วไปมันจะไม่ค่อยมีในการเพิ่มวงให้มันใหญ่ขึ้น แต่อันนี้มีนะครับ ก็คือ part Phoenix นั่นเอง Warlord นะครับบวก damage 50%บวก damage ตัวละครที่อยู่ในวงนะครับเน้นย้ำอีกทีว่าตัวละครที่อยู่ในวงนะครับก็คือ all unit เลย แปลว่าตัวละครที่ติด passive นี้จะเป็นตัว support ที่โคตรดีนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงพี่จะมาจัด tier list ให้ว่าตัวไหน support ตัวไหน damage นั้นให้ละกันนะครับ แต่จริงๆมัน Mythic เนี่ยมันเล่นเป็น damage ได้หมดเลย แต่บางตัวก็เป็น support เหมือนกันเนาะและ part สุดท้ายนะครับ part ที่หายากที่สุดในเกมคือ Monarch นั่นเองนะครับ 0.1%เนาะเราอาจจะอ่านแล้วเข้าใจยากนิดนึง แต่จริงมันไม่ได้ยากเลยนะครับนี่นะครับเรามาอ่านเงื่อนไขข้างหลังก่อนนะครับเขาบอกว่า reduce payment limit to 1 นะครับ combine all payments Placement ดิไม่ใช่ Placement นะครับ Placement base damage into one นั่นเองครับก็คือตัวนี้เนี่ยเขาจะลดการวางป้อมอ่ะเรียกการวางป้อมคืออะไรวะการวางตัวละครเราเนี่ยเหลือแค่ 1 ตัวก็คือวางได้ตัวเดียวนะครับ แล้วก็ไอใน 1 ตัวนั้นเนี่ยสมมุติว่าเป็นตัวละครที่สามารถวางได้ 4 ตัวนะครับ damage ตัวละ100นะครับ damage ต้นมัน101ก่อนที่จะมี part นี้แล้วมันวางได้ 4 ตัว damage 4ตัวนั้นจะรวมออกมาเลยนะครับนี่ที่เขาบอกไว้เนาะนี่ combine all placement placement base damage นะครับเขาใช้คำว่า base damage นะแปลว่าไอ้ part เนี้ยถือว่าเก่งมากๆนะครับ สมมุติว่าเราใช้เป็นอ่ะอย่างที่พี่สมมุติให้ดูแล้วกันนะครับเป็นเด็กสันนิษฐานเรียกว่าสมมุติให้ดูอ่ะคาเนกินะครับวางได้ 4 ตัวสมมุตินะครับแต่จริงๆมันวางได้ 3 ตัวนะเออมันวางอ่ะวางได้3ตัวไปจบๆนะครับวางได้ 3 ตัวนะครับอ่ะตัวนี้ไอตัว part Monarch เนี่ยก็จะทำให้เหลือวางได้แค่ตัวเดียวแต่นะครับ damage ไอ3ตัวนั้นก็จะรวมเข้ามาเลย แปลว่าไอ part ของ Monarch เนี่ยใช้ได้กับทุกตัวเลยนะครับไม่จำเป็นว่าเอ้ยตัวนี้วางได้ 4 ตัวเหมาะ part ไหนดี คือถ้ามันวางได้กี่ตัวแล้วได้ Monarch มันก็ดีอยู่ดีนั่นเองนะครับอ่ะแปลว่ายิ่งวางเยอะๆได้ก็อาจจะดีกว่าเนาะเออปกติเนี่ยถ้าเราความจำเราคือถ้าตัวไหนวางได้เกิน 5 ตัวอาจจะไม่เหมาะกับ part ของพวกตัวที่วางได้ตัวเดียว แต่ว่าแบบนี้เขาทำมาให้รวม damage กันได้นั่นเองนะครับแปลว่า Monarch นี้ใช้ได้กับทุกตัวนะครับอย่างที่บอกไปเนาะ บวก damage 100%บวกระยะ 15%แล้วก็ตีเร็วขึ้น 15%แต่นะครับมีบวก cost ด้วยราคาเพิ่มขึ้นอีก 15%เช่นเดียวกันนะครับไม่ได้ว่าจะเก่งอย่างเดียวเนาะอ่ะประมาณนี้แล้วกันสำหรับระบบ trade นะอาจจะยาวนิดนึงเพราะว่าอธิบายให้ฟังนะครับ มาดูส่วนของ gameplay กันดีกว่านะครับ gameplay จากที่พี่ลองเล่นมาบอกเลยว่าถูกใจโจมากๆนะครับเพราะว่ามันมีระดับความยากของมันอยู่นะครับถ้าตัวละครเลเวลไม่เยอะมากแล้วไปเล่น story ด่านหลังๆบอกเลยว่าขี้แตกแน่นอนนะครับเล่นยากในระดับหนึ่งนะถ้าตัวละครเราไม่เก่งด้วยนะครับ มันก็เลยมีระบบเรื่องของธาตุเข้ามาที่ควรจะรู้นั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่ลองไปเล่นโหมด hard ให้ดูแล้วกันนะครับอ่ะอันนี้คือเรียกว่า showcase ให้ดูเลยก็ได้ แล้วก็เดี๋ยวจะวางให้ดูด้วยว่าตัวชนะธาตุแพ้ธาตุเป็นยังไงนะครับขออนุญาตเอาตัวฟาร์มเงินไปก่อนเนาะอ่ะเดี๋ยวถ้ายังไงถ้าไม่ลืมนะครับแล้วก็อยากถ้าใครอยากให้จัด tier list หรือว่าแนะนำตัวละครที่ควรหาบอกได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่มาลองทำให้ไว้แล้วกันเนาะอ่ะเดี๋ยวไปลงโหมด hard ให้ดูเลยเนาะนี่นะครับ ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงเอาด่าน Planet Namek ไว้ด่านแรกกันตลอดเลยนะที่มันเป็นโลกที่เรียกว่าโหดโหดโหดมากเลยนะครับนี่ หน้า interface ในเกมหรือ UI ในเกมถือว่าออกมาดูดีเรียบง่ายมากๆนะครับนี่มีสตาร์เกมตัวนี้เนาะใน story เราจะสามารถปรับคูณ speed ได้สูงสุด 1.25 นะครับแล้วก็ใน Infinity คูณได้ถึง 2 เลยนั่นเองนะครับเป็นอะไรที่ดีมากๆเดี๋ยวพี่จะฟาร์มเงินไปก่อนเพราะว่าโหมดนี้ยากจริงๆนะครับเนาะนี่ ระบบท่าตอนนี้ทางตัวเกมเขายังไม่ได้ทำตารางที่ว่าตัวไหนแพ้ตัวไหนมาให้ดูนะครับแต่จากที่พี่ดูคือไอ้สีม่วงตัวเนี้ยชนะสีตัวนี้นั่นเองนะครับเป็นปะ damage มันจะกลายเป็นอีกสีหนึ่งนะครับไม่แน่ใจว่ามันใช่จริง ๆ หรือเปล่า แต่จากที่พี่ลองดูเนี่ย damage เวลาชนะธาตุมันจะแรงขึ้นมาอีก 50%นะครับไม่ได้แบบคูณ2คูณ3อะไรแบบนั้นเนาะแต่เหมือนจะแรงขึ้นในระดับหนึ่ง แต่ว่าไม่เวอร์มากๆนั่นเองเนาะ ส่วน damage ที่ไม่ชนะนะครับเดี๋ยวฟังให้ดูนะจะไม่ผิดคาเนกิมันจะไม่ชนะธาตุตัวนี้นะครับเห็นปะ ก็คือปกติdamage มันก็จะตีปกตินี่นะครับเห็นปะนี่ damage มันจะสีฟ้าแต่ถ้าไอ้ damage ตัวไหนที่ชนะน่าจะเปลี่ยนสีเป็นอีกสีหนึ่งนะครับอันนี้จากที่ลองดูคร่าวๆนะครับเพราะว่าพี่วุ่นกับการฟาร์มเพชรอยู่ว่าแบบฟาร์มแบบไหนดีนะครับ AFK หรือว่าเติมพรีเมียม AFK ดีแต่สุดท้ายแล้วคำตอบที่ถูกต้องก็คือการ AFK นั่นเองนะครับเดี๋ยวมาสอนกันทีหลังเนาะว่า AFK ยังไง ไม่ต้องมี VIP ก็ AFK ในแบบที่พี่ทำได้นะครับไม่ต้องมีตัวเทพๆก็ทำได้เนาะจริงๆไม่ค่อยอยากสอนเท่าไหร่เพราะเผื่อเกมแก้แต่เดี๋ยวค่อยว่ากันละกันนะครับในส่วนของการฟาร์มเพชรเนาะ เดี๋ยวพี่เร่งความเร็วไปช่วงบอสมาให้ดูแล้วกันนะครับดู gameplay ไปคร่าวๆก่อนเนาะเสียงตัวเกมเนี่ยทำออกมาได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับไม่ดังเกินไปไม่น่ารำคาญเกินไปแล้วก็เอฟเฟกต์ตัวละครถือว่าใช้ได้เลยนะครับไม่รกลูกตาเนาะ ไม่แสบตาด้วยนะครับ อ่ะไหนๆ wave ก็จะจบแล้วนะครับพี่น่าจะเร่งเวลาแค่แป๊บเดียวให้ดูกันแบบเร็วๆนิดนึงเนาะมาดูในหน้าส่วนของ UI ก่อนนะครับจะได้อธิบายกันถูกสักนิดนึงเนาะนี่การปรับโจมตีนะครับมันจะอยู่ตรงนี้นะครับคำว่า target นี่และโหมดที่มันบอกก็คืออยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมคำว่า first ตัวนี้นะครับเราเวลาเรากดปุ่ม target มันก็จะเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีให้ว่าเราสามารถเลือกตำแหน่งตัวละครที่เราต้องการจะโจมตีได้นี่นะครับเรียกว่าตำแหน่งมอนละกันเนาะ ตรงนี้เนี่ยพี่ไม่ชัวร์จริงๆเรื่องของธาตุนะครับว่าเอ้ยถ้าชนะจริงๆเนี่ยมันมีชนะแบบ อาจจะไม่ได้ต้านแต่ว่าชนะนิดนึงหรือว่าชนะแบบขาดเลยก็เดี๋ยวรอดูระบบเกมอีกสักนิดนึงนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ 100% เพราะว่าอย่างที่บอกไปข้อมูลทั้งหมดพี่ไปหาทำในการฟาร์มเพชรเท่านั้นนะครับไม่ได้มาดูว่าเอ้ยระบบเกม แบบเจาะลึกจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวรอตัวเต็มพรุ่งนี้เปิดละกันนะครับค่อยมานั่งทดสอบกันเนาะอาจจะมาทดสอบในไลฟ์พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้พี่น่าจะ stream กันแบบปกติแล้วเนาะคลิปนี้อาจจะลงดึกนิดนึงไม่ก็อาจจะลงเช้าเลยแต่ส่วนตัวพี่คิดว่าน่าจะลงดึกดีกว่านะครับเพราะว่า map เปิด 4 ทุ่มพรุ่งนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ข้อมูลตัวนี้น่าจะแจ้งให้รู้ก่อนน่าจะดีกว่านั่นเองเนาะ อ่ะนี่นะครับเราจะสังเกตได้ว่าตัวละครที่พี่ใช้เนี่ยเป็นอิทาจิที่เลเวล54เลยนะครับอ่ะนี่เราจะเห็นได้ว่าตัวละครมันเลเวลเยอะนะครับ damage ก็เยอะตามที่เราเห็นเลยนะอันนี้ถือว่า damage ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วเพราะว่ามันติด dot ได้ด้วยนั่นเอง จากที่พี่ดูนะครับคือตัวในเกมนี้เนี่ยเวลาธาตุมันจะมี2ธาตุคือถ้าเป็นตัวตีติดไฟเนี่ยมันจะตี2ธาตุเลยนะครับคือเป็นธาตุตัวนี้นะครับที่เป็นธาตุ dark ตัวนี้เห็นไหมดำๆตัวนี้นะครับตัวนี้ยังไม่รู้ชื่อว่ามันเรียกว่าอะไรเดี๋ยวค่อยพอรู้ชื่อเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเนาะ อ่ะมันจะมี damage ทั้งหมด2ฮิตคือ damage ที่ตีปกติกับ damage DoT นี่เองเวลาตีติดเผาเห็นปะมันจะเป็น damage สีฟ้าแบบนี้เห็นไหมเนี่ยแบบนี้นะครับ damage สีฟ้าแบบนี้คือ damage ที่ไม่ได้ชนะธาตุแล้วก็ไม่ได้แบบช่วยให้มันแรงขึ้นนะครับแต่ถ้าเป็นเปลี่ยนสีเนี่ยอาจจะแรงขึ้นก็ได้อันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันเนาะ อ่ะเห็นป่ะแต่ว่าจากที่พี่เห็นนะมันตีเกิน damage ตัวเองจริงๆนะครับเนาะ อันนี้ไม่ได้ทดสอบแบบละเอียดเนาะแต่ว่าจากที่เล่นมาคือมันจะเปลี่ยนสีตามธาตุที่ตัวเองตีนั่นเองนะครับถ้ามันชนะนะแต่ไอ้สีเขียวเนี่ยไม่รู้ว่าชนะน้อยชนะมากมันมีแบบชนะน้อยชนะมากด้วยนะ อาจจะเหมือนในส่วนของ mechanic เกม Pocket Anime ที่ป่านนี้ยังไม่เปิดเลยนะครับไม่รู้ว่าทำไมเนาะ ตรงนั้นอาจจะเหมือนก็ได้นะครับ อ่ะนี่แล้วก็ stat สถานะตัวละครตอนนี้ไม่แน่ใจว่ามันมีมากกว่านี้หรือเปล่าในอนาคตก็น่าจะมีเพิ่มมาเนี่ยแหละแต่ว่าตอนนี้เนี่ย จากที่เห็นนะครับมีไฟปกติแล้วก็มีพวก CC เท่านั้นนะครับยังไม่ได้มีอะไรอื่นๆเพิ่มที่แตกต่างจากปกติมากไปขนาดนั้นเนาะในส่วนของแบบแนว Tower Defense นะครับเสียงดังเกินไปขออภัยด้วย มีเสียงตังเด้งนะครับอันนี้จากที่ได้ยินมาคือเสียงโอเคอยู่นะครับมันดีกว่าในหลายๆ map ที่เปิดเกมมาแรกๆไม่มีนะครับอันนี้คือบอสโหมด hard ที่ยากมากๆถ้าเราไม่มีตัวละครที่เลเวลเยอะหรือว่าชนะธาตุบอกเลยว่าด่านนี้โคตรยากนะครับเห็นปะ นี่ขนาดตัวพี่เลเวลเยอะยังเล่นยากเลยนะครับต่อให้เป็นแค่ Legend ก็เถอะแต่เวลมันเยอะมากๆนะครับตอนนี้ตัวละครเราจะตันอยู่ที่เลเวล60เท่านั้นนะครับไม่เกินนี้แต่ในอนาคตอาจจะค่อยๆปลดมานั่นเองเนาะแต่ตอนนี้ตัวละครในเกมเนี่ยมันยังตีเรียกไม่ใช่ตีสิเรียกว่าเลเวลไม่เกิน60อยู่นะครับ อ่ะนี่ของที่จะได้มันจะมีบอกนะครับทุกครั้งที่เราลงผ่านโหมดใดก็ตามแต่ในครั้งแรกเราจะได้ทั้งหมด100เพชรเป็นโบนัสให้นั่นเองเนาะอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับระบบเบื้องต้นของ map Anime Royale นะครับเดี๋ยวเรื่องของแพ้ธาตุหรือว่าการ AFK จะมาสอนในทีหลังแล้วกันเนาะอ่ะดูกันแค่นี้ก่อนนะครับถ้าขัดตกบกพร่องตรงไหนไปขออภัยด้วย ในส่วนของ trade ที่ไม่ได้เอามาให้ดูเพราะว่ามันทดสอบไม่ได้จริงๆนะครับไม่มีตังค์ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> ช่องอื่นเขาอาจจะมีโชว์นี่โชว์นี่แต่ว่าพี่ไม่มีตังค์จริงๆขออภัยด้วยนะตรงนี้เรื่องของข้อมูลฟาร์มเพชรเดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันอีกทีนึงเพราะว่ามันต้องเจาะลึกกันสักนิดหนึ่งนะครับมันจะมีการ AFK ลง Story อันนั้นยากนิดนึงแล้วก็เป็น AFK ลง Infinity หรือว่าการ AFK World ปกตินั่นเองนะครับโอเคเนาะประมาณนี้ด้วยกันนะครับนี่ก็จะเป็นระบบเบื้องต้นไหมก็เรียกว่าแทบจะทั้งหมดแล้วนะในเกมนะตอนนี้เหลือแค่การลง raid เท่านั้นนะครับมีลง raid ด้วยนะมี2ด่านให้เลือกนะครับตัวละครที่ EVO ได้ส่วนมากตอนนี้จากที่เห็นคือเป็นตัว Legend ขึ้นไปนะครับเป็นฟิเตอร์กับอุนเคียวล่านะตอนนี้2ตัวที่ EVO ได้คือ2ตัวนี้นั่นเองนะครับตัวอื่นเนี่ยยังไม่แน่ใจเนาะ อ่ะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรื่องตัวละครที่พี่จะแนะนำค่อยมาว่ากันในคลิปหน้าละกันนะครับ ใครที่สงสัยอะไรเกี่ยวกับแบบนี้ลองคอมเมนต์ถามไว้ได้เดี๋ยวพี่จะมาตอบให้ละกันเนาะสำหรับวันนี้นะครับขอรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดตามให้ดีนะครับ ถ้าอ่านชื่อตัวไหนผิดไปหรือว่าเรียกอะไรผิดศัพท์ไหนผิดขออภัยด้วยนะครับ สามารถพิมพ์คอมเมนต์แนะนำแล้วก็แก้ได้เลยใต้คลิปได้ใต้คอมเมนต์นะครับโอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ
What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance.